หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่อยากเชียร์ลิเวอร์พูลถึงขอบสนามแอนฟิลด์ TOKEN Travel Thailand ชวนคุณไปชมเกมถึงประเทศอังกฤษกับ ห้า แมตช์ใหญ่ พร้อมเซเลบและยูทูบเบอร์ชื่อดัง เริ่มแมตช์แรกปะทะแมนซิตี้ สิบสามถึงยี่สิบ ตุลาคม พร้อมน้องกิฟจังสุดสวย ส่วนใครอยากไปดูบอลกับ Sir-Oh แบบตัวเป็นๆ ก็ร่วมเดินทางไปพร้อมกันได้ ในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบหก มกราคม ในเกมฟาดแข้งกับเชลซี สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม แอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับสุดพิเศษหากบอกว่ามาจากช่อง Sir-Oh จะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีกคนละ ห้าพัน บาทด้วยครับ สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดย SO Report by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ ห้า ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ ด้วยควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งทีมของเราบุกไปปราชัยต่อทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกแดงเดือดที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด สองประตูต่อหนึ่ง นั่นทำให้ในตอนนี้หลังผ่าน สาม เกมแรกของฤดูกาลใหม่ ลิเวอร์พูลเพิ่งจะเก็บได้เพียงแค่ สอง คะแนนเท่านั้น และรั้งอยู่ในอันดับที่ สิบหก ของตาราง เรียกได้ว่าเป็นสถานการณ์ที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก ทั้งนี้นักข่าวก็ได้เข้าไปสอบถามความคิดเห็นของแอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน ว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ทีมออกสตาร์ทได้อย่างเชื่องช้าเช่นนี้ ซึ่งเขาเองก็ไม่ทราบถึงเหตุผลว่าฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ของทีมนั้นเป็นเพราะเหตุใดกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โรเบิร์ตสันกล่าว เราต้องกลับมาให้เร็ว เราต้องมีความสามัคคีกัน เราต้องจัดการเรื่องนี้กันเป็นทีม เพราะเราจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไม่ได้ มันเป็นเรื่องง่ายที่จะพูดคุยกันในห้องแต่งตัว มันเป็นเรื่องง่ายที่จะคุยกันก่อนเกม แต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือนำสิ่งเหล่านั้นลงไปปฏิบัติในสนามด้วย เราจะปล่อยให้ทีมเสียประตูทุกนัดแบบนี้ไม่ได้ เราต้องเป็นทีมที่เริ่มต้นเกมได้ดี เดินหน้ากดดันคู่แข่ง ไม่ใช่ออกมาเป็นทางตรงกันข้ามแบบนี้ ในตอนนี้มันผ่านไปแล้ว สาม เกมในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ บางทีเกมกับคริสตัลพาเลซอาจจะแตกต่างออกไปนิดหน่อย เพราะนั่นเป็นเกมที่เราเริ่มต้นกันได้ดี แต่จากนั้นก็มาโดนลูกยิงแบบทีเผลอ แต่ว่าในเกมกับฟูลแลม พวกเขาออกสตาร์ทได้ดีกว่าเรา ในเกมเมื่อคืนนี้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พวกเขาก็เริ่มต้นได้ดีกว่าเราเช่นเดียวกัน หากคุณมองย้อนกลับไปดูตอนท้ายฤดูกาลที่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเจอกับวูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ เรอัลมาดริด หรือทางเซาท์แฮมป์ตัน มันก็เป็นเช่นนี้ ดังนั้นนั่นคือสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนแปลงให้ได้ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าเมื่อคุณลงเล่นในลีกที่ดีเช่นนี้ คุณจะปล่อยให้ทีมเสียประตูไปก่อนไม่ได้ แต่โชคร้ายที่นั่นคือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในตอนนี้ และเราจำเป็นจะต้องแก้ไขมัน ไหนๆก็ฟังทัศนะจากคนภายในสโมสรของเรากันไปแล้ว ข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูความคิดเห็นจากคนภายนอกอย่างทางไมการิชาร์ดอดีตกองหลังชื่อดังของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้าง เมื่อเขามองเห็นเลยว่าหนึ่งในนักเตะที่เล่นไม่เหมือนเดิมก็คือเวอร์กิล ฟานไดค์ปะกหลังพันแกร่งของทีมในจังหวะที่เสียประตูแรกให้กับทางเจดอนซานโช โดยปกติแล้วเวอร์กิล ฟานไดค์จะเป็นกองหลังที่สามารถคุมเกมได้แบบเบ็ดเสร็จเลยนะ ริชาร์ดกล่าว เขาเป็นคนที่อ่านเกมได้ดีมากๆและมองสถานการณ์แบบทะลุปรุโปร่ง หากมันเป็นการเล่นตามปกติของเขา เขาคงจะจัดการกับเจดอนซานโชได้ แต่ในจังหวะที่ลิเวอร์พูลเสียประตูไปนั้น ซานโชมีพื้นที่ว่างเยอะเลยนะ และนั่นก็เป็นเรื่องที่แปลกมาก ผมรู้ดีว่าผู้คนอาจจะพูดถึงทางเจมส์มิลเนอร์ที่อยู่ในกรอบเขตโทษเหมือนกัน แต่มันเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าฟานไดค์ก็ยืนอยู่ตรงนั้น ทว่าเขากลับยืนเอามือไขว้หลังและอยู่เฉยๆโดยไม่ทำอะไร มันเป็นการเล่นเกมรับที่แปลกมาก เราทุกคนรู้ดีว่าฟานไดค์ผ่านการได้รับบาดเจ็บหนักมา แต่ทุกครั้งที่เขาได้ลงสนาม ลิเวอร์พูลก็จะกลายมาเป็นทีมที่ดีขึ้น แม้กระนั้นข้อผิดพลาดบางครั้งของเขาก็ไม่ใช่ character ตามปกติของเขาเลย และผมก็แทบจะไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง กับสิ่งที่เห็นจากกองหลังระดับโลกเช่นนี้ มันเป็นเรื่องที่แปลกมาก เมื่อฟังเรื่องราวเกี่ยวกับทางเวอร์กิล ฟานไดค์กันไปแล้ว ข่าวที่สามของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นเกี่ยวกับตัวเขาอีกเช่นเดียวกัน และเป็นดราม่าที่เกิดขึ้นระหว่างเกมเมื่อคืนนี้ด้วย ในจังหวะต่อเนื่องกันจากสิ่งที่ไมการิชาร์ดได้พูดถึงเอาไว้ เมื่อทางลิเวอร์พูลเสียประตูแรกให้กับเจดอนซานโช มันก็ทำให้เกิดการโต้เถียงกันอย่างรุนแรง ระหว่างปากกหลังดัชแมนกับทางเจมส์มิลเนอร์รองกัปตันทีมของเรา แน่นอนว่าการถกเถียงกันระหว่างนักเตะถือเป็นเรื่องปกติที่เห็นได้ทั่วไปในการแข่งขันพรีเมียร์ลีก แต่ล่าสุดทางรอยคีนอดีตมิดฟิลด์ระดับตำนานของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ออกมาตั้งข้อสังเกตถึงประเด็นนี้เลยว่ามันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้น และเป็นสิ่งที่ทางเยอร์เก้น คล็อปป์จะต้องเข้ามาดูอย่างละเอียดละออถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยจะสู้ดี ผมเองคงจะรู้สึกเป็นกังวลใจอย่างยิ่งเลยนะ หากผมเป็นทางเยอร์เก้น คล็อปป์และได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทีมของเขาในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา คีนกล่าวให้สัมภาษณ์กับทาง Sky Sports สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษ เกมรับของพวกเขาเล่นกันได้แบบเอื่อยเฉื่อยมากเลยนะ เราเห็นได้อย่างชัดเจนตั้งแต่เกมแรกที่เจอกับทางฟูแล่มมาแล้ว แม้แต่ในเกมต่อมากับคริสตัลพาเลซเองก็ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทางเวอร์กิล ฟานไดจ์ค ผมคิดว่าเขาควรจะทำได้ดีกว่านี้ในทั้งสามเกมที่ผ่านมานะ เมื่อคืนนี้มันก็มีประเด็นขึ้นมาอีก เมื่อเราได้เห็นฟานไดจ์โต้เถียงกันอย่างรุนแรงกับทางเจมส์ มิลเนอร์อีกด้วย ผมรู้ว่าเรื่องแบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้ แต่สำหรับตัวของผมแล้วมันดูเหมือนว่าจะมีอะไรมากกว่านั้นนะ มันมีอะไรซ่อนอยู่อีกมากกว่าแค่การทะเลาะกันในสนามของตัวนักเตะ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาของทีมเราณเวลานี้ กับตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์ที่ใกล้จะปิดตัวลง มันเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าทีมของเรากำลังเผชิญหน้ากับปัญหาอย่างหนัก และนั่นก็ทำให้ล่าสุดแม้แต่ทางเอียนดอย หัวหน้าทีมข่าวของลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรก็ได้ออกมากระตุ้นทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลเลยว่าถึงเวลาที่พวกเขาจำเป็นจะต้องยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเยอร์เก้น คล็อปป์ด้วยการอนุมัติงบประมาณในการเสริมทัพแบบเร่งด่วนหลังนักเตะได้รับบาดเจ็บไปมากมายหลายคน ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นก็มีค่าตัวรวมกันสูงถึง สองร้อย ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลและเยอร์เก้น คล็อปป์กำลังต้องการความช่วยเหลือ ดอยกล่าว ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปแล้วว่าพวกเขาจะผ่อนปรนเงื่อนไขต่างๆลงมาบ้างหรือไม่อย่างไร มันมีการถกเถียงกันอย่างกว้างขวางในหมู่ของแฟนบอลว่าลิเวอร์พูลต้องการกำลังเสริมในแผงมิดฟิลด์ แต่จากการที่เรามีตัวเลือกในตำแหน่งนี้ถึง แปด คน มันก็ไม่ใช่สิ่งที่สโมสรให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกในตลาดรอบนี้ โดยเฉพาะเมื่อช่วงซัมเมอร์หน้ามันจะมีนักเตะหลายคนที่หมดสัญญา ด้านเยอร์เก้น คล็อปป์เองก็ออกมายืนยันว่ามันจะไม่มีการซื้อนักเตะเพิ่มเติมอีกนั่นเป็นเพราะว่าเขาเข้าใจสถานการณ์ด้านการเงินของทีม และเขาก็รู้ว่านโยบายของทีมนั้นเป็นอย่างไร แต่ในตอนนี้มันมาถึงจุดที่จะต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว มันเกิดคำถามกับการให้ฟาบินโญเป็นตัวสำรอง แต่ตัวเขาเองก็โชว์ฟอร์มไม่ดีในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา แดนกลางของทีมย่ำแย่มาก คล็อปเองก็บอกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าทีมของเขาเหมือนถูกสาปมันทำให้มีนักเตะที่ลงสนามไม่ได้มากมายซึ่งมีมูลค่ารวมกันถึง สองร้อยแปดสิบ ล้านปอนด์ ต่อให้คุณไม่นับดาร์วินนูนเยสนักเตะอีก เก้า คนที่เหลือที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ก็มีค่าตัวรวมกันถึง สองร้อย ล้านปอนด์มันจะมีสักกี่ทีมที่สามารถรับมือกับสถานการณ์แบบนี้กันได้ล่ะ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูบทสัมภาษณ์ของตัวเยอร์เก้น คล็อปเองถึงวิกฤตที่ทีมต้องเผชิญณเวลานี้กันบ้าง เมื่อทีมของเราเจอปัญหาอาการบาดเจ็บตามรุมเร้าโดยเฉพาะผู้เล่นในแผงมิดฟิลด์ทั้งเคอร์ติส โจน อเล็กซ์ เกรต เชมเบอร์เลนและตีอาโก อาคันทาราที่ต่างก็ได้รับบาดเจ็บ ล่าสุดแม้แต่ทางนาบีเกอีตาที่เพิ่งหายป่วยกลับมาและคาดว่าจะลงสนามได้ในเกมเมื่อคืนนี้ก็มาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บไปอีกคนทำให้สถานการณ์ของทีมเลวร้ายลงไปยิ่งกว่าเดิม นั่นทำให้คล็อปออกมายอมรับเป็นครั้งแรกเลยว่ามันคงจะเป็นเรื่องที่ดีกว่านี้หากทีมได้มิดฟิลด์คนใหม่เข้ามาเสริมทัพแต่ก็บอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ในอำนาจการตัดสินใจของเขา สถานการณ์ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปนะในตอนนี้เราเจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บมากกว่าที่เราคิดกันเอาไว้และแน่นอนว่ามันคงจะเป็นเรื่องที่ดีหากเราได้มิดฟิลด์เข้ามาอีกคนคล็อปกล่าว นอกจากนี้มันยังมีข้อเท็จจริงอีกอย่างว่าผมไม่ได้มีอำนาจในการที่เราจะใช้จ่ายเงินได้อย่างไรนั่นคือสถานการณ์ที่เราต้องเผชิญเราได้รับการบอกกล่าวมาและเราก็ต้องรับมือกับมันมันเป็นเช่นนั้นเสมอมาและไม่เปลี่ยนแปลง แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ